Audio Jungle.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่หลักสูตรจับมือใหม่เทรดตลาด Forex อย่างเซียน หลักสูตรนี้จะจัดทำขึ้นเพื่อให้ทุกๆคนสามารถเรียนรู้การเทรด Forex ได้อย่างง่ายๆนะคะ และสามารถเริ่มทำกำไรได้แม้กระทั่งคุณที่ไม่เคยมีความรู้เรื่องการเทรดมาก่อน ก็สามารถเริ่มเรียนรู้ได้ด้วยหลักสูตรนี้จนจบหลักสูตรคุณก็สามารถเทรดและทำกำไรได้เลย แม้จะเป็นหลักสูตรสำหรับจับมือใหม่ ดูอาจจะเหมือนเป็นหลักสูตรพื้นฐาน แต่จริงๆแล้วจะบอกว่าหลักสูตรนี้เป็นหลักสูตรที่จิ๊บใช้เทรดถึงทุกวันนี้นะคะ อาจารย์ใช้เทรดแบบนี้มายาวนาน เพราะว่าค้นพบวิธีการเทรดด้วยตัวเองนะคะ บวกกับทฤษฎีที่มาสอนในวันนี้ เป็นทฤษฎีที่ฝรั่งเขาใช้กัน อยากจะให้คนไทยมีมุมมองการเทรด Forex ที่ถูกต้อง ชมหลักสูตรนี้ไปพร้อมๆกันทุกคนนะคะ ก่อนอื่นอยากให้ทุกคนทำความรู้จักตลาด Forex ให้ดีซะก่อนนะคะ หลายๆคนรู้ว่าเรามาเทรด Forex ใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วพวกเราเทรดอยู่ในตลาด spot นะคะ หรือว่าตลาด global market นั่นเอง แต่ Forex เป็นเพียงแค่สินทรัพย์หนึ่งนะคะ เท่านั้นเอง หลายๆคนคิดว่าที่เราเทรดทั้งหมดเนี่ยคือ Forex หมดเลยนะคะ จริงๆแล้วในบัญชีในการซื้อขายเทรดของเราเนี่ยเราสามารถเปิดบัญชีหนึ่งบัญชีแต่สามารถเทรดสินทรัพย์ได้มากมายนะคะหนึ่งแน่นอนค่ะ เราสามารถเทรด Forex นะคะ หรือว่าสกุลเงินต่างประเทศนั่นเอง อันดับที่สองนะคะก็คือ ซี เอฟ ดี นะคะ เป็นหุ้นนะคะ หุ้นต่างประเทศ ถ้าใครนะคะอยากจะเทรด Google Apple Alibaba Facebook นะคะ สามารถเข้ามาเทรดได้ในบัญชีนี้ แต่แตกต่างจากการถือครองหุ้นนะคะ ตลาดนี้เป็นตลาด spot ที่เหมาะสำหรับการเก็งกำไรในราคาของดัชนีหุ้นสินทรัพย์ตัวนั้นนั่นเองนะคะ กลุ่ม metal ก็จะเป็นกลุ่มทองคำนะคะ ทองคำโลหะต่างๆ เราสามารถเข้ามาเทรดได้ และก็กลุ่ม commodity หรือว่ากลุ่มน้ำมันดิบ และก็ดัชนีมวลรวมนะคะ index รวมถึงบัญชีคริปโตเคอเรนซีเราสามารถเทรดเงินดิจิทัลในบัญชีหรือว่าตลาดนี้ได้ทั้งหมดเลยนะคะ สิ่งสำคัญที่เราต้องเรียนรู้ก่อนเลยนะคะสำหรับมือใหม่ทุกคนก็คือพื้นฐานการลงทุนในตลาด Forex Forex คืออะไรนะคะ ที่เรารู้จักว่าเรามาเทรดตลาดอัตราแลกเปลี่ยน Forex ก็คือเงินต่างประเทศนั่นเองนะคะ ที่ทุกครั้งที่เราจะต้องเดินทางไปต่างประเทศ เราจะต้องมีการแลกอัตราแลกเปลี่ยน แล้วก็เวลาเราเดินทางกลับก็ต้องมีการแลกเปลี่ยนอัตราแลกเปลี่ยนกลับมาที่ประเทศเดิมนะคะ ส่วนข้อดีในการลงทุนในอัตราแลกเปลี่ยนมันมีเสน่ห์ยังไงนะคะ ตลาดนี้เป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดในโลก มีมูลค่าซื้อขายมากกว่า เจ็ด ล้านล้าน ยู เอส ดอลลาร์ต่อวัน ซึ่งมีมูลค่าสูงมากนะคะ การที่เราเข้ามาเทรดในตลาดที่ใหญ่แบบนี้นะคะ มันทำให้หนึ่งไม่มีเจ้า การที่หากว่าเราเทรดในตลาดที่เล็กนะคะ มีเงินหมุนเวียนหลักพันล้าน มันมีความเสี่ยงมากๆนะคะ อย่างเช่นตลาดทีเฟกบ้านเราก็มีหมุนเวียนเพียงแค่พันกว่าล้านบาทต่อวัน ซึ่งถามว่าความเป็นจริงว่าในตลาดประเทศไทย มีคนที่มีเงินหลักพันล้านไหมคะ แน่นอนค่ะ มีอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นหากว่ามีคนที่สามารถมาปั่นตลาดนะคะ หรือว่าเปลี่ยนแปลงดัชนีไปทางทิศทางใดทางหนึ่งเนี่ยก็มีผลอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นไม่แปลกใจเลยว่าทุกครั้งที่มีการเทขาย แอล ที เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ แน่นอนค่ะ จะมีผลกับดัชนีราคาของหุ้นด้วย เพราะว่าเราเทรดอยู่ในกลุ่มของเกี่ยวกับสินทรัพย์ที่เกี่ยวกับหุ้นนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เรามาอยู่ในตลาดโลกนะคะ ตลาดที่ใหญ่ๆ แน่นอนค่ะว่า เจ็ด ล้านล้าน ยู เอส ดอลลาร์ เป็นไปได้ยากมากๆนะคะ เปอร์เซ็นต์น้อยมากๆที่จะมีคนมีเงิน เจ็ด ล้านล้าน ยู เอส ดอลลาร์ แล้วก็มาปั่นให้ตลาดผันผวนแบบนี้ เทียบได้ว่าก็ต้องมีประมาณธนาคารกลาง สาม ประเทศรวมกัน หรือว่าตลาด Wall Street สาม สาม วอลเลยนะคะ ถึงจะสามารถเข้ามาเปลี่ยนแปลงดัชนีราคาของ Forex ได้นะคะ นี่ก็คือเป็นตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ ข้อดีที่สองนะคะ คือตลาดนี้ไม่มีคอมมิชชั่น ไม่มีอัตราแลกเปลี่ยน ไม่เสียภาษีนะคะ โดยบริษัทโบรกเกอร์เนี่ยจะได้ค่าบริการจากส่วนต่างของราคาในการซื้อขายของนักลงทุนนะคะ หรือที่เขาเรียกสั้นๆว่าค่า spread จะมีราคาซื้อและก็ราคาขาย ถ้าใครยังนึกไม่ออก อยากจะให้นึกถึงเวลาที่เราซื้อขายทองคำ ราคาซื้อราคาหนึ่ง เวลาราคาขายราคาหนึ่งนะคะ หรือว่าที่เราไปแลกแลกเปลี่ยนอัตราแลกเปลี่ยนต่างประเทศ สังเกตไหมคะ เงิน ยู เอส ดอลลาร์นะคะ ราคาซื้ออีกราคาหนึ่งนะคะ ราคาขายก็อีกราคาหนึ่ง ตลาดนี้เป็นตลาดไม่มีคนกลาง หรือว่าเป็นตลาด โอ ที ซี Market โอ ที ซี Market ก็คือ over the counter คือไม่มีเคาน์เตอร์ แต่ถ้าใครอยากไปเคาน์เตอร์ไปที่ธนาคารหรือว่า Super Rich ได้ แต่ว่าตลาดนี้เป็นตลาดที่ไม่มีเคาน์เตอร์นะคะ ถ้าคุณอยากจะซื้อขาย Forex นะคะ เพียงแค่มี เอ็ม ที โฟร์ นะคะ เป็นเครื่องมือการให้บริการในการเทรด โดยการจับมือผู้ซื้อผู้ขายมาเจอกันเองผ่าน เอ็ม ที โฟร์ นอกจาก เอ็ม ที โฟร์ ก็จะมีค่ายอื่นนะคะ เอ็ม ที ไฟ cTrader และก็อื่นๆอีกมากมายนะคะ อยู่ที่โบรกเกอร์นั้นทำการเชื่อมกับเครื่องมืออะไร แต่หลักๆให้รู้ว่าเป็นการเทรดโดยไม่มีคนกลางนั่นเองนะคะ ข้อดีของการที่ไม่มีคนกลางแน่นอนคือต้นทุนก็จะถูกลงด้วยนะคะ ข้อดีข้อที่สี่ของตลาดนี้นะคะ ก็คือตลาดนี้เปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จันทร์ถึงศุกร์ เสาร์อาทิตย์หยุด เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องปกติที่เสาร์อาทิตย์ราคาจะไม่ขยับนะคะ ดังนั้นนักเทรดทุกๆคนที่เป็นนักเทรดระยะกลางนะคะ ไม่ใช่นักเทรดระยะยาว วันศุกร์ควรปิดสถานะนะคะ เทรดซื้อขายอะไรถ้าคุณไม่อยากข้ามวันให้ปิดสถานะเมื่อกำไร ข้อดีข้อห้านะคะสำหรับการลงทุนในอัตราแลกเปลี่ยนก็คือตลาดนี้เป็นตลาด margin นะคะ มี leverage ให้เราใช้ leverage เนี่ย ทำให้เราแม้มีเงินน้อย แต่ก็เปรียบเสมือนการใช้เงินลงทุนเยอะเลยนะคะ แต่ก็เป็นดาบสองคมเหมือนกันนะคะ คือสามารถสร้างความสูญเสียได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นแน่นอนค่ะ เราต้องเรียนรู้ถึงหลัก Money Management ซึ่งอยู่ในหลักสูตรนี้ด้วยนะคะ ข้อดีข้อที่หกนะคะ ก็คือมีความคล่องตัวสูง สามารถซื้อขายได้ในราคาที่ต้องการโดยไม่ต้องรอการจับคู่เครเน่ข้อที่เจ็ดนะคะ ก็คือมีบัญชีหลากหลายประเภทให้ใช้ด้วยนะคะสำหรับมือใหม่นะคะที่ยังไม่มั่นใจคุณสามารถเริ่มต้นด้วยการเปิดบัญชี demo ได้ ส่วนมือใหม่เหมือนกันแต่อยากได้กำไรนะคะ แต่ไม่กล้าลงทุนเยอะ คุณสามารถเริ่มเปิดบัญชีเซนนะคะร้อยเหรียญเนี่ยก็น่าจะเทียบเท่ากับ หนึ่งหมื่น เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์เลยนะคะ แล้วก็บัญชี standard สำหรับคนที่พร้อมแล้วนะคะ เรียนรู้มั่นใจแล้วค่ะ สามารถเทรดตามเงินของเราได้เลยนะคะ นอกจากนี้นะคะข้อสุดท้ายนะคะ ก็มีเครื่องมือต่างๆ ในการวิเคราะห์มากมายมาอำนวยความสะดวกนักลงทุน ต้องบอกเลยว่า Forex มีมายาวนาน เพราะฉะนั้นมีการพัฒนาเครื่องไม้เครื่องมือให้กับนักลงทุนมาเยอะมากจริงๆ ทีนี้ก่อนอื่นที่ทุกคนจะเข้ามาสู่ตลาด Forex หรือเริ่มเทรดนะคะ อยากให้ทุกคนปรับ mindset พร้อมๆกัน ไม่ว่าคุณจะเคยเทรด Forex มาแล้วนะคะ หรือว่าคนที่ กำลังจะเริ่มเทรด Forex แล้วนะคะ จิ๊บอยากให้ทุกคนมองว่า Forex นี่คือเกมเกมหนึ่งนะคะ Forex is a game นะคะ นี่คือวิสัยทัศน์ของต่างชาติหรือฝรั่งเขาก็มอง Forex เป็นแบบนี้เหมือนกัน การที่เรามองว่า Forex นี่คือเกม ผู้เล่นต้องสนุก การที่ผู้เล่นสนุกทำให้เราไม่เครียด หลายๆคนที่เริ่มเข้ามาเทรดในตลาด Forex เพราะมองว่ามันคือเงิน มันคือการลงทุน มันคือหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะแล้วแต่แต่ละคนคิดแต่มันคือความเครียดหมดเลย พอเราเครียดนะคะ มีผลกับวิสัยทัศน์ในการเทรดด้วย ดังนั้นหากว่าเราเครียดมากเกินไป การที่เราจะกดออเดอร์เนี่ยเราคิดเยอะ พอเราคิดเยอะเนี่ยทำให้บางคนก็เครียดเหงื่อออกเลย เหงื่อออกไม้ออกมือต่างๆนะคะ แต่อยากจะให้รู้สึกแบบสบายๆ รู้สึกว่าเหมือนกับเราเล่นเกมเกมหนึ่ง แต่เกมนี้ต้องใช้การวิเคราะห์และวางแผน มีหลักการเล่นง่ายๆของเกมเกมนี้คือ ถ้าคุณวิเคราะห์ถูกคุณได้ตังค์ แต่ถ้าคุณวิเคราะห์ผิดคุณจ่ายตังค์ นี่คือเกม Forex เพราะฉะนั้นถ้าคุณมองว่ามันคือเกม วิเคราะห์ถูกคุณได้ตังค์ วิเคราะห์พลาดคุณจ่ายตังค์ คุณจะให้ความสำคัญกับการวิเคราะห์ มากๆ เพราะหากว่าคุณไม่มองว่ามันเป็นเกมแบบนี้ การที่คุณแบบบางคนเนี่ย การเทรด Forex คือใช้อารมณ์เลย เห็นตลาดกระชากปุ๊บตามอย่างเงี้ยค่ะ เห็นตลาดราคาพุ่งยาวๆปุ๊บ follow buy ปรากฏว่ารูดไส้กลับมา แล้วเครียดอีกนะ เพราะฉะนั้นพอเราไม่ได้มีการวางแผนอย่างเป็นระบบและระเบียบ มันทำให้ พังอะค่ะ ดังนั้นมาเริ่มพร้อมๆกันอย่างถูกต้อง วันนี้หลักสูตรนี้นะคะ จิ๊บอยากจะให้ทุกคนเริ่มเทรดอย่างมีวินัย อย่างมีการวางแผนและการวิเคราะห์ การวิเคราะห์การเล่นเกม Forex จะต้องมีการวางแผนที่ถูกต้อง คุณถึงจะชนะเกมนี้ได้อย่างชิลๆเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมาสอนว่าเราจะเล่นเกมนี้ชนะได้อย่างไร